สวัสดีครับผม นี่ก็อยู่กับช่อง ดีเจชานนท์ดัมซิ่งนะครับ นี่อยู่ที่สำนักงาน รถแห่เซิ้งอีสานนะครับ เนี่ยครับ อ่าที่จอดรถ สองคันคู่พ่อลูกเลย <laughs> บรรยากาศอึมครึมนะครับวันนี้ไม่ได้ออกไปไหนนะฮะในส่วนของรถแห่นี่จอดยาวมากี่เดือนแล้วเนี่ย แต่เมษา พฤษภามิถุนากรกฎาโอ้โหเข้าสามเดือนนะฮะ รถแห่นี่เป็นสิบล้อนะครับ สิบล้อเป็นเครื่อง เจ โอ แปด ซี ครับผม สองร้อยสิบแรงนะฮะ สมัยออกงานได้นี่ก็ไปทั่วทั่วทิศทั่วแดนเหมือนกันนะครับ ไปถึงนู่นนะฮะ จังหวัดชลบุรีนะครับระยองกรุงเทพเนี่ยฮะออกงานไป ทั่วทุกจังหวัดนะฮะ ศรีสะเกษอะไรเงี้ยฮะไปหมดเลย เขาเรียกว่า เซิ้งอีสานออนทัวร์นะครับระบบเสียงก็จะเป็น เอกซาวนะครับเมืองชัยภูมินะฮะ เนี่ยครับระบบกลางห้าทาง จอดยาวครับผมแม่น้ำมันรั่วด้วย <laughs> กระจกนาซาของรถแห่นะครับตอนนี้ก็ได้ย้ายมาสู่รถดำเรียบร้อยนะฮะสลับกันนะครับ สิบล้อกับหกล้อนี่ใส่ด้วยกันได้พอดีเป๊ะนะฮะอาจจะมี เสริมน็อตเสริมแหวนบ้างนิดหน่อยนะครับ ตอนนี้รถแห่ไม่สามารถ ออกงานได้นะครับทาง ผู้จัดการเจ้าของเซิ้งอีสานนะฮะก็เลยออกรถขนดินมาอีกคันนะครับ นี่ฮะเป็นตัวน้อยนะครับฮีโน่ตัวน้อย อ่าใครเป็นผู้ขับคันนี้นะครับผู้ขับคันนี้ก็จะเป็น สาวเอิญนะครับผม มอบหน้าที่ให้สาวเอิญเนี่ยดูแลนะครับ ฮีโน่คันนี้ก็หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เจ โอ เจ็ด ซี นะครับเครื่องก็พอดีนะครับพอใช้ประหยัดน้ำมันนะฮะ นี่ครับในส่วนของท่อก็จะเป็น หม้อก๋วยเตี๋ยวแปดนิ้วนะครับสี่ใบนะฮะ เอ๊ะงงๆว่าท่อนี่ไปไปไม่ถึงด้านหลังนะครับนี่มาจะมาสองท่อแรกนะครับ ท่อที่สามก็จะมาเบาๆเนี่ยฮะสังเกตดูที่ควันดำได้ฮะ ท่อที่สี่เนี่ยไม่ถึงเลย เออนี่ไม่ธรรมดา อันนี้เป็นแตรของช่างเอี่ยวนะครับ เอี่ยวลั่นทุ่งนะฮะมาติดให้ รถแห่เซิ้งอีสานนะครับเมื่อ สองปีก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ขโมยมาจากรถแห่มาใส่รถดำนะ <laughs> เออช่างเอี่ยวไม่ได้มาติดนะฮะติดติดรถดำนี่ให้ทีมช่างอ่าช่างเจี๊ยบนะครับมาติดให้นะฮะ เพราะช่างเอี่ยวอยู่ไกล วันนี้ไม่ได้เอางานนะครับบรรยากาศอ่า อึมครึมนะครับเพิ่งจะเสร็จงานจากเสียปิ๊กนะครับก็เลย อ่าจอดงานพักผ่อนนะครับ เนี่ยครับระบบเสียง อีกซาวนะฮะในส่วนของสิบล้อ เซิงอีสานคันใหญ่คันนี้จะเป็นสิบล้อนะครับ เจ โอ แปด ซี นะฮะ สิบล้อต้องเครื่องใหญ่หน่อยเพราะว่าบรรทุกบรรทุกตลอดนะฮะคันนี้ เนี่ยครับจอดยาวจน แต่ยางนี่เป็นยางพันนะฮะยางใหญ่ไม่มีปัญหานะครับยางเรเดียนนะฮะทั้งหมดสิบล้อทั้งสิบล้อเลย เดี๋ยว ว่างๆจะให้สาวเอิญเนี่ย มาขับรถนวดยางหน่อยนะฮะขับสิบล้อนี่แหละ <laughs> มีคันเล็กคันน้อยนะครับพอได้ทำมาหากินกันไปนะครับพี่น้องสู้ชีวิตในช่วงของวิกฤต การโควิดนะฮะ เนี่ยครับ ไม่มีอะไรทำนะฮะเมื่อวานก็ เนี่ยมานั่ง พ่นสีนะฮะอันนี้ล้อเป็นสีแดงครับผม นะเป็นล้อโครเมียม ข้างหลังก็สีแดงนะครับตัดตัดกันนิดหน่อยฮะ เพื่อความสวยงาม นี่ก็ยังขาดนะครับสิ่งที่วางแผนไว้นะฮะ คือด้านบน ก็จะติดไฟนะครับ ติดไฟสามชั้นนะฮะบนหัวของ อ่ารถขนดินนะครับ กำลังหาเงินนะ แล้วก็ติดป้ายให้ สาวเอิญดัมซิ่งสักหน่อยนะครับมอบหน้าที่ให้กับเขานะครับ ปกติเนี่ยฮะ เราก็จะทำงานกับรถแห่นะครับตอนนี้ ในส่วนของรถแห่ออกงานไม่ได้นะครับ ก็ ต้อง พลิกแพลงเอาตัวรอดนะครับ สู้วิกฤตกันต่อไปนะฮะอะไรที่พอทำได้ก็ทำไปก่อนนะครับพี่น้อง ให้กำลังใจกันนะครับช่วงนี้ก็จะเข้าสู่การล็อกดาวน์แล้วนะครับก็ให้พี่น้องคนไทยนะฮะ ปลอดภัยจากวิกฤตการณ์นี้นะครับแต่เร็วไวนะฮะสู่ภาวะปกติจะได้กลับมาทำมาหากินนะครับมีชีวิตร่มรื่นกันต่อไปนะครับ ไงก็ฝากกดติดตามในส่วนช่อง YouTube ดี เจ ชานนท์ดัมซิ่งด้วยนะครับผม แล้วก็นำคลิปมาฝากแต่เพียงเท่านี้ฮะเจอเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ